เปิดปมรักซ้อน อีเสี้ยม แฉคลิปแรกพบ โตโน่ ณิชา มาย ฮือฮาในโลกออนไลน์เมื่อเพจดัง อีเสี้ยม เอส เอส สอง ได้ออกมาเปิดเผยคลิปวิดีโอที่อ้างว่าเป็น นาทีแรก ที่ณิชาณัฏฐณิชาและมายด์พัชรบุษย์ได้เจอกันซึ่งเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกระแสข่าวความสัมพันธ์ของโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ซึ่งเป็นการขุดคุยและแฉเบื้องลึกความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน รายงานข่าวระบุว่าเพจ อีเสี้ยม เอส เอส สอง ได้โพสต์คลิปวิดีโอจากงานเกษตรแฟร์ซึ่งจัดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมต้นปีโดยอ้างว่ามายด์พัชรบุษย์ได้ไปเป็นผู้ช่วยของโตโน่ภาคินในงานดังกล่าวและเป็นครั้งแรกที่มายได้เจอกับณิชาซึ่งไปชมโตโน่ติดขอบสนามซึ่งเป็นการเปิดโปงเหตุการณ์ที่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ตามมา ในคลิปวิดีโอที่โพสต์มีภาพของมายด์พัชรบุษย์ซึ่งสวมกางเกงยีนขายาวเสื้อยืดสีเขียวผมยาวลอนและเพจ อีเซียยม เอส เอส สอง ได้เขียนข้อความบรรยายคลิปไว้ว่า เมื่อช่วงเดือนมกราคมต้นปีที่งานเกษตรมายไปเป็นผู้ช่วยโตโน่และเป็นครั้งแรกที่มายเจอณิชาเพราะณิชาก็ไปงานนี้ไปดูพี่โตโน่ติดขอบสนามมายคนริมขวากางเกงยีนขายาวเสื้อยืดสีเขียวผมยาวลอนซึ่งเป็นการชี้เป้าและขยี้ประเด็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ นอกจากนี้เพจดังกล่าวยังได้โพสต์ภาพด้านหน้าของมายด์พัชรบุษย์เพิ่มเติมในคอมเมนต์ของโพสต์ด้วยซึ่งเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับกระแสความสงสัยในความสัมพันธ์ของบุคคลทั้งสาม การเปิดเผยคลิปวิดีโอดังกล่าวได้รับความสนใจอย่างมากจากชาวเน็ตซึ่งต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นและวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นการขุดคุยและสืบเสาะหาความจริงเบื้องหลังเรื่องราวที่เกิดขึ้น
I miss you มาช้า มาช้า มาปิดสนาม มาช้า มาช้าจัง มาช้าจัง